เดี๋ยวสิ เอาน้องแต๊งพาเพื่อนมาดูอะไรครับ
พาเพื่อนมาดูปลา
ดูปลาครับ เฮ้ยแต่ว่าแม่สังเกตเห็นมันมีอะไรอ่ะ
หนอน
เนี่ย ขี้อะไรดำๆเนี่ย น่ะ มันเป็นขี้ของอะไร
หนอนไม่เห็นเหรอตรงเนี้ย
ไหน
ข้างล่างอ่ะ
หืม
ข้างล่าง
หืม จ๊ะเอ เอา ชิเมโจได มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
หนอนนี่ อยากจะจับมันจังเลย
อ๋อ
อยากจะจับมันจัง
วายมาแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็
อยากจะจับมันจัง
ขี้ก็ขี้เขียวเลยครับ
อยากจะจับมันจัง
กลมเลย
อยากจะจับมันจัง
จับมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะเป็นกลายเป็นผีเสื้อดูตามันดิ อุ้ยดูมันใส่แว่นตาด้วย
เอ๊ะ
จะเอ จะเออะไรลูกเอาพูดบอกเพื่อนๆ มาบอกเพื่อนๆนี่มันมีตัวอะไรเด็ก
นอน
หนอนไม่ใส่แว่นตาด้วย เขากินใบไม้แล้วเขาก็ขี้ออกมา เอามีดิ้นด้วยดิ้นดิ้น เอามีดิ้นด้วย
ขนาดตัดแล้วงอกยาวเลยเนี่ย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะบาย
มีตัวเดียวเหรอ โอเคเดี๋ยวน้องแต๊งพามาดูใหม่ วันหลังเผื่อมันมีเพิ่มอีกตัว สวัสดีเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย